วิธีบิดเกล็ดผ้ากากทราย เรานำผ้ากากทรายที่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยมีความยาวนะคะ สิบหก เซน และความกว้างอยู่ที่ สี่ เซนติเมตร เราใช้วิธีการจับเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกันบิด เกล็ดด้วยริบบิ้น อันนี้เราจะบิดเกล็ดด้วยผ้ากากทรายนะคะ ก็จะได้เป็นริ้วเกล็ดที่มีความระยิบระยับด้วยผ้ากากทรายนะคะ แล้วก็เย็บ ก็จะได้ผ้ากากทรายแบบนี้ กลับมาอีกครั้ง นะคะ จับ เป็นฐานสามเหลี่ยม การบิดเกล็ดด้วยผ้ากากทรายนะคะ ดีอย่างหนึ่งคือมันจะไม่แตกนะคะ เพราะว่าผ้ากากทรายจะมีความ ยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นผ้ากากทรายจะให้ texture ที่มีความระยิบระยับนะคะ แวววาว เป็นเหมือนเกล็ดสีเขียวมรกต นี่ก็คือความงดงามของผ้ากากทราย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนลักษณะเป็นผ้า และด้านหน้าจะเป็นเกล็ดแบบนี้สวยๆงามๆเลย นี่เป็นเทคนิคใหม่ค่ะ ผ้ากากทราย นำมาฝากนะคะ